เป็นครั้งแรกนะคะที่คิมมาออกงานเองนะคะ และคิมก็เตรียมของมาเองหมดทุกอย่างเลยแต่ว่าพี่คิมอยากได้เป็นต้นคริสต์มาสแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นดอกไม้นี่ถ้าสมมติว่า อยากมาออกบูธ แล้วถ้าจะมาทัวร์กับคิมก็คือเป็น SME ทัวร์หรือบางคนอย่างเงี้ยอาจจะอยากให้คิมจัดการเรื่องวีซ่า transportation ก็สามารถติดต่อคิมมาได้โดยตรงนะคะ เพราะว่าคิมค่อนข้างที่จะรู้ลึกรู้จริงในเรื่องของดูไบ ค่ะทุกคนมารอบนี้เอมิเรตก็เปลี่ยนเสาอีกแล้วนะคะ เย้ วันนี้ก็บิน first นะ แต่ว่าดูของของคิม ของคิมเยอะมาก ยาวไปถึงเนี่ย อันนี้ของคิมหมดเลยนี่แม่นะคะ
ตอน สองทุ่ม 5 นาทีนะคะ ส่วนเราจะเป็นของ Turkish Airlines VIP Lounge นะคะ หน้าตา Lounge ค่ะ
ค่ะ แล้วหนูก็คงไม่ได้ใช้แล้วพี่วันนี้เดี๋ยวต้องไปวิ่งขึ้นเครื่องบินละ
โอเคอันนี้แผนที่นะคะเผื่อแวะไปนิดนึง
ได้ค่ะ
นะคะ แล้วก็เดี๋ยวตามเจ้าหน้าที่ไป drop ของที่ Oversize นะคะ เรียบร้อยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
เดินทาง
แล้ววันนี้นะคะก็อยู่ที่ห้องที่ดูไบนะ เป็นอพาร์ตเมนต์ที่เช่ามาวันนี้นะคะ นี่นะคะน้องๆ ไม่เยอะเนาะเนี่ยไม่เยอะเลย เยอะหรอ ไม่เยอะ นี่แค่นี้เอง นี่นะคะเราก็ได้ผู้กล้ามาช่วยเราทุกคนซึ่งวันนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่คิมมาออกงานเองนะคะ และคิมก็เตรียมของมาเองหมดทุกอย่างเลย แล้วก็วันนี้คิมก็เอามาประกอบเองนะคะที่งาน ซึ่งจริงๆอ่ะทั้งหมดที่แบกมารอบนี้นะคะคิมก็แบกมาทั้งหมดเกือบ100 โลนะคะ ไปดูกันนะคะว่าขั้นตอนการทำงานจะเป็นยังไง ฮัลโหลทุกคนตอนนี้นะคะ ก็ถ่ายเสร็จแล้วทุกคนก็รู้สึกแบบทาดาดามันก็คือข้างหลังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบูธที่ช่วยกันทำช่วยกันสร้างนะคะ เดี๋ยวพี่คิมจะให้ดูการตกแต่งนะ อันนี้ก็จะเป็นสไตล์การตกแต่งนะคะ คือตอนแรกพี่คิม plan ไว้อยู่แล้วว่าพี่คิมอยากได้เป็นต้นคริสต์มาสแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นดอกไม้นี่ แล้วก็ backdrop แบบนี้นะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะพี่คิมก็กำลังจะเดินทางไปจัดบูธที่ซุกอามาฟานะคะ ของก็ไม่ได้เยอะมากนะ เพราะว่าแต่จริงๆพี่คิมก็เตรียมของไว้ที่บูธบ้างแล้ว แต่ว่ามันยังไม่ได้เสร็จ 100% นะคะ และเราจะไปดูกันนะว่าพี่คิมจะแต่งบูธกันอะไรยังไง จะบอกเลยว่าวันนี้มีจับฉลากในบูธด้วยนะคะ ไปดูกันดีกว่าค่ะ นี่นะทุกคนคิมก็มาแล้วนะคะคิมก็เรียกรถนะ ตอนนี้เราก็จะเข้าไปข้างในกันนะคะ ไปค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะคิมก็อยู่ที่ซุกอามาฟาก็อย่างที่บอกนะคะว่าจริงๆแล้วนอกจากคิมจะทำโรงเรียนแล้ว แล้วก็ส่งเด็กมาที่ดูไบแล้ว อีกอันหนึ่งที่คิมทำก็จะเป็นบริษัททัวร์แล้ววันนี้คิมก็มาออกบูธนะคะ ถ้าสมมติว่า อยากมาออกบูธ แล้วถ้าจะมาทัวร์กับคิมก็คือเป็น SME ทัวร์หรือบางคนอย่างเงี้ยอาจจะอยากให้คิมจัดการเรื่องวีซ่า transportation ก็สามารถติดต่อคิมมาได้โดยตรงนะคะ เพราะว่าคิมค่อนข้างที่จะรู้ลึกรู้จริงในเรื่องของดูไบแล้วก็ในเรื่องของ transportation จัดการให้ได้หมดเลย one stop service ค่ะ วันนี้นะคะพี่คิมก็กลับมาอยู่ที่ซุกเอามาฟังแล้วค่ะ พี่คิมว้ามาเร็วมาก น้องพี่ไปไหนอะ
อยู่นี่
น้องพี่เป็นผีอะคะวันนี้ก็พาน้องมาออกงานด้วย
เมื่อกี้ทำอะไรคะ
เดินไทยแฟชั่นโชว์ค่ะ
ว้าว พี่ครีมจัดชุดมาให้น้องๆใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ คนตอนนี้นะคะก็อยู่ บนรถนะ เพราะว่าจริงๆ ตอนนี้กำลังจะไปอีกที่หนึ่งค่ะทุกคน อันนี้เป็นของการท่องเที่ยวนะคะ จัดขึ้นที่ City Walk ไปดูกันนะ จะ live มาให้ดูนะคะทางเพจ ตอนนี้ก็สรุปวันนี้ก็คือมาเปิดบูธของตัวเองด้วย แล้วก็วิ่งไปอีกที่หนึ่งด้วยนะคะ ของการท่องเที่ยว ไปดูกันค่ะ